ตอนนี้คุณอาจกำลังทำมันอยู่ และมันอาจทำให้คุณเป็นมะเร็ง
มีผู้เป็นมะเร็งเต้านมถึง 49,000 ราย และมะเร็งลำไส้ใหญ่ 43,000 รายทุกปีในสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้มันกลายเป็นสหพันธ์ไปแล้วค่ะ เราไม่รู้สาเหตุที่แน่นอนด้วย
จากนั้นทำไมโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์กระทบต่อประสาทรับกลิ่นของคุณ
โอ้กลิ่นผู้หญิงหรือว่ากลิ่นผู้ชายเนี่ย
รวมทั้งนิ้วเท้าที่น่าเกลียดเหงื่อที่ขับมากกว่าปกติ
การมีชีวิตในสภาพนี้มันทั้งน่ารำคาญแล้วก็น่าอายค่ะ
ถุงใหญ่พวกนั้นที่ใต้ตาคุณ
เรามีเทคนิคที่สามารถช่วยคุณได้
The Doctors รับเอาปัญหาด้านร่างกายที่กวนใจคุณที่สุดไว้
เทคนิคนี้จะทำให้ผิวที่บวมและถูกแดดเผากลับมาเรียบเต่งตึงและดูอ่อนกว่าวัย
และช่วยแก้ไข
ผมอยากให้ทุกท่านดูว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากแค่ไหน
ทั้งหมดนี้ในตอนใหม่ของ The Docter โอ้
ทุกท่านสบายดีไหมครับ
ฮ่าฮ่าสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีกันประจำอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและยินดีต้อนรับสู่ The Doctors ครับ เหงื่อที่มากกว่าปกติเท้าที่เหม็นผิวพรรณที่แย่และแม้แต่รังแคที่คุณไม่คาดคิดนะครับและในวันนี้เราจะแสดงให้ดูว่าจะหยุดปัญหาด้านร่างกายที่กวนใจที่สุดเหล่านี้ได้อย่างไรกันบ้างก่อนอื่นครับนี่เป็นหัวข้อสุดฮอตและเชื่อไหมครับว่ามันเป็นเรื่องราวด้านการแพทย์ที่มีหลายคนตั้งคำถามถึงด้วยครับ
คุณสามารถได้กลิ่นคนที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไหม
โอ้กลิ่นผู้หญิงหรือกลิ่นผู้ชายเลยเนี่ย
คุณสามารถได้กลิ่นคนที่เป็น STD ไหม
คือฉันคิดว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะเพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วก็ทุกอย่างค่ะแต่จากงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารการรักษาเกี่ยวกับทางเพศนะคะและพวกคุณก็รู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับงานวิจัยนี้พวกเขาทำงานวิจัยชิ้นเล็กๆนะคะ
คุณอ่านวารสารนี้บ่อยไหม
ผมไม่ได้รับวารสารแต่
ค่ะฉันได้มาฉบับหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าฉัน
วารสารการรักษาเกี่ยวกับทางเพศเนี่ยนะ
ใช่เธอเจอเรื่อง
เป็นงานของ
มันสัมพันธ์กับ
แบบนี้ตลอดเวลา
เธอ
นรีเวชวิทยาและก็สุขภาพทางเพศ
เลย แน่นอน
ใช่ครับโอเคใช่
ของผู้หญิงค่ะ
เธอมีเหรียญตราด้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นคืองานของเธอ
ค่ะ ใช่ ฉันอยู่หน้าด่านของโรค STD ค่ะ
แล้วงานวิจัยแสดงให้เห็นอะไรบ้าง
คือมันแสดงให้เห็นว่าผู้ชายขับเหงื่อบนแผ่นแปะใต้รักแร้และผู้หญิงจัดลำดับกลิ่นและผู้ชายที่เป็นโรคหนองในถูกจัดลำดับว่ามีกลิ่นเหม็นสุดๆ
ใช่งานวิจัยแสดงเห็นอะไร
มันคงไม่เหมือนฟีโรโมนนะครับคือมีฟีโรโมนที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณได้กลิ่นนะครับแต่เป็นสิ่งที่คุณมีปฏิกิริยาโต้ตอบต่อเพศตรงข้ามที่ทำให้คุณมีอารมณ์ทางเพศแต่นี่อาจเป็นสิ่งต้านฟีโรโมนคือมันไม่ใช่
ใช่
มีแนวคิดที่ว่าสุนัขบางพันธุ์สามารถได้กลิ่นโรคในมนุษย์นะคะมีแนวคิดว่าสารเคมีบางชนิดอาจจะถูกขับออกมาแล้วก็ขึ้นอยู่กับกลิ่นของมันนะคะคุณอาจจะขับกลิ่นนั้นออกมาเป็นกลิ่นเฉพาะของโรคเช่น
เทรวิสคุณกำลังพูดว่าสิ่งต้านฟีโรโมนถ้าคุณเป็นโรคทางเพศสัมพันธ์ในทางพันธุกรรมคุณถูกติดตั้งโปรแกรมมาไม่ให้พยายามสืบพันธุ์เพราะว่ากลิ่นของคุณจะยิ่งแย่ใช่ไหม
กลิ่นโรคเบาหวานในลมหายใจของคุณ
นี่มันเป็น
ฉันว่าแนวคิดก็คือคุณต้องอยู่ให้ห่างจากคนพวกนี้นะคะต้องใช้สัญชาตญาณหรือว่าการดมกลิ่นคนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ
กลิ่น
คือเรารู้ว่า
คุณจะได้กลิ่นใช่ค่ะต้องได้กลิ่นพวกเขาค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ฟังมีเหตุผลน่ะนะ
ผมหมายถึงเรารู้ว่าเมื่อมีสภาวะเฉพาะทางโรคคุณจะมีกลิ่นเฉพาะดังที่คุณกล่าวเช่นโรคเบาหวานภาวะคีโตซิสปัญหาเรื่องตับคุณ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อาจมีกลิ่นเฉพาะมีโรคอื่นอีกไหมครับ
เป็นความจริงค่ะและคุณสาวๆค่ะฉันไม่อยากจะพูดเลยนะคะแต่ว่าถ้าคุณมีกลิ่นคาวเป็นไปได้มากเลยว่าคุณติดเชื้อแบคทีเรียค่ะและคุณจะวางใจกลิ่นนั้นไม่ได้นะคะความจริงมันคือเอมีนที่เกิดจากแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นคาวซึ่งไม่ใช่กลิ่นที่น่าพิสมัยนักค่ะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของโรค STD หรือแค่ตกขาวจากเชื้อแบคทีเรียก็ได้นะคะกลิ่นบอกเราได้หลายอย่างค่ะไม่ว่าจะบอกถูกหรือว่าผิดก็ตามค่ะแต่มันก็สามารถบอกได้ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็คือจากข้อมูลนี้นะคะคุณจะทำอะไรก็ได้เพื่อป้องกันโรค STD ค่ะคุณต้องป้องกันตัวเองเสมอนะคะตลอดเวลาด้วย
แล้วก็
ไปหัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับคุณอาจนั่งไม่ติดเพราะว่าหัวข้อนี้ก็เป็นได้ครับ
งานวิจัยชิ้นใหม่เชื่อมโยงการขาดการเคลื่อนไหวออกแรงกับผู้ป่วยโรคมะเร็งเกือบ 100,000 รายทุกปี ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งกล่าวว่า กรณีมะเร็งเต้านม 49,000 ราย และมะเร็งลำไส้ใหญ่ 43,000 รายทุกปีในสหรัฐอเมริกา อาจมีสาเหตุมาจากการขาดการเคลื่อนไหวออกแรง และการนั่งเป็นระยะเวลานานๆ นั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะเพียง31%ของคนอเมริกันที่บอกว่าพวกเขามีการเคลื่อนไหวออกแรงเป็นประจำค่ะ
ผมรู้สึกพวกเราควรยืนนะ
ใช่ถูกต้องจริงด้วยนะ
คุณควรที่จะ
มันเหมือนเรานั่งมาเป็นชาติแล้วนะคะไม่ใช่ค่ะคือจะหมายถึงเป็นเรื่องใหญ่นะคะพวกคุณจะยืนกันเหรอฮะ
ผมจะ
ใช่ยืนสัก
อ๋อ
ผมไม่อยากเป็นโรค
หนึ่งนาทีเถอะนะเพราะ
โอ
มะเร็งอะ
ว่า
เคตกลงค่ะ
คุณคิดว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับข่าวมะเร็งเต้านม
ค่ะคือประการแรกมีงานวิจัยกว่า200ชิ้นที่เชื่อมโยงการขาดการเคลื่อนไหวออกแรงกับโรคมะเร็งชนิดต่างๆนะคะ
มะเร็งชนิดต่างๆ
แล้วก็มีมากกว่า100,000กรณีที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วฉันคิดว่ามันเป็น
และเป็นเรื่องใกล้ตัวผมมากเพราะว่าพ่อผมเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เกือบ50,000
อ่าฮะ
รายในแต่ละปีของมะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดจากเพียงความเฉื่อยชานะครับ
ใช่มีกรณีมะเร็งเต้านมกรณีใหม่100,000 กรณีค่ะและแนวคิดก็คืออาจไม่จำเป็นว่าเป็นการเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างการเคลื่อนไหวออกแรงมันอาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นที่เชื่อมโยงกับการขาดการเคลื่อนไหวออกแรงนั่นหมายถึงการมีน้ำหนักเกินนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือไขมันนั่นเองค่ะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเคลื่อนไหวเราต้องเคลื่อนไหวตอนนี้มันกลายเป็นสมพันธ์ไปแล้วค่ะเราไม่รู้สาเหตุที่แน่นอนค่ะ
ผมหมายถึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมปัจจุบันนี้เรานั่งมากกว่าสมัยใดๆและเรามีกราฟเพื่อแสดงว่าอะไรที่เรียกว่ากราฟกิจกรรมการทำงานและมันแสดงให้เห็นแนวโน้มที่เป็นมาตั้งแต่ปี 1950 นะครับงานที่มีกิจกรรมน้อยพุ่งสูงขึ้นคุณจะเห็นสีส้มและสีเหลืองงานที่มีกิจกรรมสูงลดต่ำลงนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้นะผมว่าเรานั่งทำงานวันละประมาณ15 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
นี่ไม่เกี่ยวกับว่าคุณไปฟิตเนสวันละ1 ชั่วโมงแต่เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับมันเกี่ยวกับทุกชั่วโมงที่คุณต้องมั่นใจว่าเท้าคุณยกขึ้นจากพื้นบ้างหรือเปล่าอย่างน้อย 10-15 นาทีไม่ว่าที่ทำงานที่บ้านถ้าคุณดูรายการทีวียืนดูรายการไปเลยครับความจริงแล้วการนั่งไม่ดีต่อกระดูกสันหลังเลยนะครับมันไม่ดีต่อหลายอย่างโดยเฉพาะพุงของคุณด้วยฉะนั้นยกเท้าให้มากขึ้นนะครับและอีก
อือฮึ
อือฮึ
เรื่องที่เราคุยกันมาตลอดก็คือหลายคนในสำนักงานนี้เริ่มใช้ลูกบอลทรงตัวหมดแล้วซึ่งเราเคยคุยกันในรายการมาแล้วด้วยนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
อ่าฮะ
เก้าอี้
ค่ะ
สิ่งสำคัญคืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณได้ทำกิจกรรมระหว่างวันนั่นเอง
ทรงตัว
อือฮึ
ผมต้องถามคำถามหนึ่งนะครับ
หืม
เคราครับคุณมีเคราไหม
ผมไม่ผมเคยปลูกเขา
ผมเคยแสดงละครเวทีเรื่อง Fiddler on the Roof ผมพยายามปลูกเคราอยู่ประมาณ2 เดือนแต่ก็ไม่ได้ผลเลยครับ
นั่นนำเราไปสู่ปัญหาด้านร่างกายที่น่ารำคาญใจปัญหาแรกเลยนะครับ
<laughs>
ผมจะหยุดรังแคจากเคราได้ยังไง
โอ้ไม่นะ
รังแคที่น่ากลัวจาก
โอ
โอ
เคราครับ
้
้
ก็เหมือนรังแคทั่วไปคือเป็นเกล็ดผิวหนังใต้เครา มีสาเหตุเดียวกับรังแคบนศีรษะนะครับเอาอย่างนี้ละกันครับเกล็ดผิวหนังปกติเราใช้สบู่ธรรมดาล้างหน้าแล้วก็เคราหลายๆครั้งนะครับแล้วก็ด้วยน้ำที่ร้อนแม้แต่น้ำแร่ที่พบในน้ำกระด้างในบ้านคุณก็ทำให้ผิวหนังใต้เคราระคายเคืองได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ล้างเคราด้วยแชมพูขจัดรังแคหรือไม่ก็แชมพูเฉพาะสำหรับเครานะครับแล้วก็ใช้น้ำค่อนข้างอุ่นหรือน้ำเย็นหลังจากล้างแล้วทิ้งให้แห้งและสะอาดจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นรังแคผมรู้ว่าคุณเข้าใจวิธีนี้ได้จริงๆนะครับใช่ไหม
อือฮึ ค่ะฉันจะบอกว่าถ้าคุณมีกลิ่นไม่เหมือนกับโรค STD แต่คุณมีรังแคเครานั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนสำหรับผู้หญิงเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ
ว่าแต่คุณชอบเคราของผู้ชายไหม
เออคุณมีหน้าที่เหมือนผื่น
ใช่คุณอาจจะชอบว่าดูดีแต่คุณคงไม่ชอบความรู้สึกใช่ไหม
เวลาที่คุณจูบอะแต่ว่าคือเวลาที่จูบมันรู้สึกเหมือนกับอ่ะ
ผมชอบที่จะ ผมไว้เคราเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมา
ใช่ใช่คุณไว้เคราแล้วดูดี
ใช่แต่แฟน
โอ้ใช่
นะ
คุณชอบจูบคุณไหมล่ะ
ผมจำได้ตอนที่คุณกลับ
นั่นเขาอยู่
ฮะ
มา
ตรงนั้นน่ะ
ว้าย
คุณกริซลี่อดัมอยู่ตรงนั้น
ไม่อยากเชื่อ
ช่วงต่อไปครับคุณมีปัญหารบกวนใจหรือน่าอายบ้างไหมเรามีวิธีแก้หลังจากนี้ครับ
เรากรีดลงตรงกลางเลยนะ ที่เราจะทำคือเอาหัวข้อต่อออก ตอนนี้เราต้องพร้อมสำหรับการปลูกถ่าย ซึ่งก็คือการเชื่อมไปอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ดูซิว่าความยาวของนิ้วเท้านั้น perfect แค่ไหน
หลังจากนั้น วันนี้เราจะแสดงการผ่าตัดและเชื่อมข้อต่อกระดูกสันหลัง เราสามารถหมุนกระดูกสันหลังให้ตรงและกำจัดส่วนที่โค้งงอของกระดูกสันหลัง วิธีนี้จะทำให้เธอมีความโค้งงอของกระดูกสันหลังที่เป็นปกตินะครับ มันช่วยได้มากเลยนะครับ
วันนี้เราจะช่วยคุณหยุดปัญหาด้านร่างกายที่กวนใจคุณเป็นที่สุดเลยนะครับและถ้าคุณเกลียดเท้าตัวเองเชื่อผมสิว่าไม่ใช่คุณคนเดียวครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะฉันเกลียดเท้าตัวเอง ฉันอายที่ต้องใส่รองเท้า เปิดนิ้วเท้า ไม่มีวิธีดูแลเท้าวิธีไหนในโลกที่ช่วยได้ ตอนนี้เท้าซ้ายฉันอาการหนักขึ้น นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วโป้ง และมีเนื้อตายที่นิ้วก้อยด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ และตรงหัวกระดูกฝ่าเท้าอันที่5ด้านนอกนูน อีกอย่างนิ้วก้อยฉันไม่ตรงด้วย หมอมีวิธีแก้ไขที่ทำให้ปัญหานี้หายไปอย่างถาวรบ้างไหมล่ะคะ
ชาเนลบินจาก阿拉斯ก้ามา LA โดยเฉพาะเพื่อพบแพทย์รักษาโรคเท้าหมออาลีเซเดรียครับ
ชาเนลมีภาวะที่เหมือนคนไข้หลายคนที่มีนิ้วเท้ายาวที่ถูกดันเข้าไปแล้วกลายเป็นนิ้วคอน เราจะทำให้นิ้วชี้ตรงและสั้นลงด้วยวิธีเชื่อม เรากรีดลงตรงกลางเลยนะเราจะเคลื่อนนิ้วเท้าคุณจะเห็นข้อต่อ ที่เราจะทำคือเอาหัวข้อต่อออกนั่นไงตอนนี้เราต้องพร้อมสำหรับการปลูกถ่ายเราจะเจาะรูเล็กๆสิ่งนี้จะอยู่ในนิ้วเท้าเธอและยึดกระดูกสองชิ้นนี้ไว้ด้วยกัน เราจะผ่ามันเข้าไปอย่างระมัดระวังและแม่นยำจากนั้นวางใบมีดไว้ใต้รอยกรีดที่เราทำไว้จากนั้นก็ค่อยๆดันมันขึ้น ที่เราเห็นคือกระดูกสองชิ้นที่ชิดกันอย่างดีซึ่งก็คือการเชื่อมไปอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูซิว่าความยาวของนิ้วเท้านั้น perfect แค่ไหน เราจะแก้หัวกระดูกฝ่าเท้าที่นูน เราตัดกระดูกนั้นซะเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อให้ได้มุมที่ถูกต้องจากนั้นต่อเข้าใหม่ด้วยน็อต เราจะเริ่มที่เท้าที่สองการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีราบรื่นไม่ติดขัดและนิ้วเท้าอยู่ในตำแหน่งและแนวที่ถูกต้อง
ตอนนี้เราอยู่กับแพทย์รักษาโรคเท้าหมออาลีเซเดรียและชาเนลคนไข้ของเขาครับแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ภาพที่เราตามหาเราจะเผยนิ้วเท้าเหล่านั้นในอีกไม่ช้าครับแต่นี่เป็นวิธีใหม่ใช่ไหมครับหมอเซเดรียครับ
ไม่ค่ะ โอเค
ใช่ครับเป็นเทคนิคที่ปรับปรุงจากเทคนิคเดิมถ้าดูชุดของเธอคุณจะเห็นว่าการผ่าตัดไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดก็ตามที่ยืดออกจากเท้าของเธอตามวิธีดั้งเดิม เราใช้สิ่งที่เรียกว่า KY เป็นเครื่องมือที่ยึดกระดูกที่กำลังประสานความลำบากคือคนไข้ต้องใช้เวลา 7-8 อาทิตย์กว่ากระดูกจะประสานกันและสิ่งนี้จะยื่นออกมาจากนิ้วเท้าเธอและมันต้องยื่นออกมาคือมันไม่น่าดูและเป็นการลำบากเพราะมันโค้งได้หักได้และทำให้ติดเชื้อได้นะครับ
ครับ
เทคนิคใหม่นี้จะตัดขั้นตอน KY ออก ถ้าคุณอยากเห็นภาพแอนิเมชันคุณจะเห็นว่าภาพขั้นตอนแสดงไว้โอเคคุณจะเห็นว่าสิ่งแรกที่เราทำคือย้ายกระดูกชิ้นนั้นเมื่อเอากระดูกข้อเท้าออกแล้วเราเจาะรูในกระดูกเพื่อปลูกถ่ายกระดูกชิ้นใหม่ไว้ภายในกระดูกชิ้นนี้อยู่ในกระดูกชิ้นดังกล่าวโดยเชื่อมนิ้วเท้า2นิ้วเข้าด้วยกันเราเจาะอย่างระมัดระวังคุณจะเห็นว่าง่ามที่ยึดนิ้วเท้าให้ตรงและไม่เคลื่อนนี่เป็นกุญแจสำคัญเพราะเทคนิค KY จะทำให้มันหลวมเพราะมันเป็นแค่ลวดโลหะมันเคลื่อนได้บนนิ้วเท้าของเธอมันจะอยู่ภายในถ้าเธอมีกระบวนการประสานที่ต่างจากคนไข้รายอื่นคือมีการแก้ไขจากภายในซึ่งให้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือพร้อมที่จะเห็นเท้าของคุณหรือยัง
ค่ะ
และที่ยอดเยี่ยมคือหมอทำมากกว่าหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือผ่าตัดครั้งเดียวแต่แก้ทุกอย่างในกรณีนี้คือแก้ทั้งสองเท้าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับในขั้นตอนการผ่าตัดครั้งนี้ที่เราทำได้คือย้ายไม่เพียงหัวกระดูกฝ่าเท้าที่นูนที่ทำให้มีเนื้อตายด้านข้างซึ่งลำบากแก่การใส่รองเท้าแต่ยังทำให้นิ้วเท้านั้นตรงและสั้นลงด้วยให้จำไว้ว่านี่เป็นการผ่าตัดที่ให้ผลที่เชื่อถือได้ในระยะยาวและความงามของเทคนิคนี้คือภายใน2 สัปดาห์เมื่อผิวหนังประสานดีและภายใน4 สัปดาห์เมื่อกระดูกเชื่อมแล้วเธอจะกลับไปใส่รองเท้าทุกชนิดได้เราผ่าตัดวันพุธใช่ไหมเนี่ยวันนี้เป็น
ว้าว วันพุธค่ะ
วัน ที่2หลังการผ่าตัดและคุณจะเห็นว่าทุกอย่างยอดเยี่ยมแค่ไหนชุดสีเงินของเธอ
เอาละ
ดูความยาวสิสวยใช่ไหมล่ะ
และนิ้วเท้าเคลือบเงาไว้ด้วย
ว้าวค่ะ
สวยมากเลยครับเธอออกจากห้องผ่าตัดพร้อมนิ้วเท้าที่น่ารัก
เอาละ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับ
ภาพเอ็กซเรย์นี้จะแสดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระดูกเท้าคุณนะครับเรามีทั้งภาพก่อนและก็หลังผ่าตัดให้ดู รบกวนอธิบายหน่อยครับว่าเป็นไง
ดีมาก ที่คุณเห็นคือเธอมีหัวกระดูกฝ่าเท้าอันที่5ด้านนอกที่นูนกระดูกบานออกมาด้านนอกทำให้เกิดปุ่มนั้นตอนนี้เธออายุน้อยแต่กระดูกพวกนี้จะเป็นปัญหาใหญ่เมื่อเธออายุมากขึ้นมันทำให้เกิดเนื้อตายซึ่ง
หัวกระดูกที่เราพูดถึงตรงบริเวณนี้นะครับ
ที่นูนออกมาด้านนอกครับ
ทั้งสองข้างนะครับ
มันทำให้เท้าแคบซึ่งทำให้เธอใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นแต่ที่สำคัญกว่าคือนิ้วชี้เพราะมันยาวกว่ามันม้วนและเริ่มดันไปด้านหลังที่เราต้องทำคือยืดมันออกและทำให้มันสั้นลงเครื่องมือนี้ช่วยเราได้คุณจะเห็นจากภาพเอ็กซเรย์หลังการผ่าตัดว่าน็อตพวกนั้นยึดนิ้วเท้าไว้จนมันเชื่อมกันดีนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ
แสดงว่าเธอจะเดินได้เหมือนเดิมในเร็วๆนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเธอจะเดินได้ตามปกติผมมีคนไข้ที่ต้องระวังเรื่องนี้เพราะว่าอยากมั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีในระยะ2 สัปดาห์แรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผ่าตัด2เท้าพร้อมกันเราต้องมั่นใจว่าคนไข้เดินอย่างระมัดระวังแต่ที่สำคัญคือภายใน2 สัปดาห์เธอจะใส่รองเท้าตีเทนนิสได้และภายใน4 สัปดาห์เธอจะใส่รองเท้าปกติได้ตอนนี้ทุกคนถามว่าฉันสามารถทำอะไรได้อีกนอกจากการผ่าตัดทำได้ครับแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผลลัพธ์เป็นที่สุดแต่มันช่วยเลื่อนประสบการณ์การผ่าตัดออกไปได้และนอกจากนี้ยังมีที่ประคองอันเล็กๆที่แพทย์หาให้คุณได้นะครับ
การผ่าตัดเป็นจุดสุดท้ายถ้าใช้วิธีเดิมได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับคุณหมอเซเดรียครับผลงานเยี่ยมมากเลยครับต้องขอบคุณมากนะครับชาแนลขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับยินดีที่ได้พบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ในช่วงต่อไปครับการขับเหงื่อที่อธิบายไม่ได้ไม่ต้องกังวลครับเรามีคำตอบอยู่หลังเบรกครับสักครู่
ในปี 2001 ฉันต้องตัดต่อมน้ำลายบริเวณหูซ้ายออกค่ะ ไม่กี่ปีหลังจากการผ่าตัด ฉันเริ่มรู้สึกว่าเหงื่อฉันออกที่บริเวณหน้าด้านซ้ายเวลาที่ทานอาหาร การอยู่กับสภาพแบบนี้มันทั้งน่ารำคาญแล้วก็น่าอายค่ะ